โรงเรียนบ้านหนองหว้านี่เป็นโรงเรียนขนาดกลางมีนักเรียนทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบสองคนสอนในระดับชั้นอนุบาลหนึ่ง สองแล้วก็ป หนึ่งถึงปหกอยู่ตำบลหนองนาคำอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งก็จะเริ่มจากว่าเราจะมีกิจกรรม หนึ่งอาชีพสองฟาร์ม สามสหกรณ์ สี่สิ่งแวดล้อมและ อนุรักษ์ธรรมชาติแล้วก็ห้าเรื่องของสมองและการเรียนแล้วก็สุขภาพ คือแนวคิดที่ผมทำขึ้นก็เพื่อว่า ให้นักเรียนนี่ ได้เรียนรู้ ซึ่งเราเราใช้ระบบว่า เด็กป หนึ่ง ถึงป สามเนี่ยอยากให้เขาเรียนรู้เรื่องอาชีพรับรู้ว่ามีอาชีพอะไรบ้าง ที่เขาควรจะสนใจ แล้วก็ป สี่ถึงป หก จะเป็นให้ตระหนักว่าใหญ่ขึ้นมาเติบโตขึ้นมาเนี่ยเราจะต้องประกอบอาชีพอะไรบ้าง แต่ที่เราจะให้เด็กร่วมก็คืออาชีพง่ายๆที่เป็นทางการเกษตร
ผมได้รับผิดชอบเกี่ยวกับการดูแลการเลี้ยงปลาในกระชังครับ การเลี้ยงไก่ไข่ แล้วก็เลี้ยงหมูด้วยครับ เด็กของเราเนี่ยมีการ ร่วมกิจกรรมโดยการปฏิบัติจริงนะครับเราจะแบ่งออกเด็กรับผิดชอบในแต่ละกลุ่มเราเน้นถึงความตระหนักว่า มันสามารถนำไปต่อยอดเป็นอาชีพได้นะครับ แล้วแล้วทีนี้ส่วนหนึ่งเด็กก็จะได้เห็นว่าเมื่อโตแล้วจำหน่ายแล้วได้ตังค์นะครับได้ตังค์เราก็จะมีส่วนแบ่งให้นะครับให้เป็นส่วนให้เป็นกำลังใจนะครับ แล้วส่วนที่เราจะได้ก็คือหนึ่งเด็กมีความรับผิดชอบ เด็กรักสัตว์ นะครับเด็ก ทำงานเป็นหมู่คณะ และอีกอย่างหนึ่งเด็กมีความสุข
เด็กนักเรียนได้เรียนรู้จากความพอเพียงจากสิ่งที่มีอยู่ครับฝึกการทำงานให้กับ นักเรียนได้เรียนรู้ได้ฝึกประสบการณ์จริงได้รู้จักคิด สร้างสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้นเพื่อเป็นประโยชน์แก่ตนเองและ ครอบครัวและประเทศชาติต่อไปครับ
เลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ เลี้ยงปลา
คุณครูสอนให้ปลูกผัก พอผักโตก็เอาไปขายที่หมู่บ้าน แล้วเราก็ได้ค่าขนม มาโรงเรียนค่ะ
ดีใจมากค่ะ เพราะหนูได้ทำกิจกรรมค่ะ
ผลลัพธ์ที่ตอบมาตอบมาก็คือเราหายเหนื่อยเลยนะคะก็ มีสักวันหนึ่งบอกลูกๆว่าทำไปเถอะลูกสักวันหนึ่งเราจะเป็นช้างเผือก จะมีคนมาสัมภาษณ์เรา <laughs> แล้ววันนี้ก็เป็นจริงค่ะ จากที่เด็กไม่มีพื้นฐานทักษะทางนาฏศิลป์เลยก็ได้รุ่นพี่เนี่ย ลูกๆเนี่ยช่วย ช่วยช่วยคุณครู ในการดูแลฝึกซ้อมถามว่าเหนื่อยไหมเขาจะยิ้มเขาสู้ สู้ตลอดแล้วก็จะรู้จักช่วยเหลือกันจะบอกกันแนะนำกัน เราก็ปลื้มอ่ะเขาเรียกคุณครูว่าแม่ทุกครั้ง ไม่ได้คิดว่าจะก้าวได้ไกลขนาดนี้แต่ตอนนี้เราก้าวมาแล้วค่ะ จะก้าวต่อ เพื่อ อนุรักษ์วัฒนธรรม นอกจากท้องถิ่นแล้วก็ของประเทศชาติต่อไปค่ะ
ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ที่แบบตอนเด็กๆนี้เรายังทำรายได้ได้ค่ะ โดยที่ไม่ต้องขอพ่อแม่ค่ะ ในอนาคตหนูอยากจะเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ เพราะว่าโรงเรียนมีการปูพื้นฐานให้ค่ะ และเพราะความชอบส่วนตัวของหนูด้วยค่ะ
หลังจากที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่งของเราได้มีการส่งเสริมในเรื่องของทักษะวิชาชีพให้กับเด็กนักเรียนแต่ละโรงเรียนแล้วนี่ เรา จากการที่ทางสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราได้ลงพื้นที่เราเห็นความพัฒนาการของเด็กนักเรียนของเราในเรื่องของวิชาชีพ แล้วก็โดยเฉพาะในช่วงที่มีการแข่งขันทักษะ ทักษะ วิชาการที่ผ่านมานั้น เราเห็นความหลากหลายในวิชาชีพของเด็กนักเรียนของเราที่มีความรู้ความสามารถ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของเราจึงได้เล็งเห็นได้ได้กำหนดแนวทางในการที่จะจัดงานมหกรรมวิชาชีพ ซึ่งเป็นวิชาชีพของเด็กนักเรียนของเราที่มีของดีในแต่ละโรงเรียนเพื่อที่จะเอานำนำมาเสนอให้โรงเรียนอื่นได้เห็นเป็นแนวทางแล้วก็ให้สังคมให้ชุมชนได้รับรู้ว่า โรงเรียนในเขตพื้นที่การศึกษาของเรานั้นมีทักษะวิชาชีพอย่างไรอะไรที่เป็นของดีเพื่อที่จะทุกคนจะได้ช่วยกันส่งเสริมและก็จะเป็นแนวทางในการที่จะให้ให้โรงเรียนอื่นหรือเขตหรือที่อื่นได้เห็นแนวทางในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของเราครับ